ข่าวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะชื่อว่าชีนีคือต้องบอกว่ามีเพื่อนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชีนีแล้วนางก็เอามาให้ใช้นะงก็บอกลองใช้นะจะรีวิวก็ได้ไม่รีวิวก็ได้ก็เลยแบบเออเออเดี๋ยวว่าช้เล้วจะรีวิวสรุปว่าอะไรรู้ไหมคะพอดีว่าคุณแม่ค่ะไปฉีดนะคะเป็นแบัดบสเปรย์ระงับกลิ่นกายไม่ใช่ระงับกลิ่นเป็นระงับเหงื่อแล้วเราดันไปแพ้ แพ้เสร็จมันเป็นรอยดำรอยไหมอ่ะข้างหนึ่งตรงใต้วงแขนตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยกะว่าโอเครอแผลหายเดี๋ยวจะจะไปทาเลเซอร์สรุปว่าก็เลยหันไปเห็นว่าโอเคคุณเพื่อนให้อันนี้มาก็เลยลองใช้ใช้ไปได้สักประมาณสองอาทิตย์อ่ะเราก็โอเคทับเรื่อยๆลองดูเฮ้ยพอหลังจากสองอาทิตย์มาสองกระจกมันข่าวว่าไม่ต้องไปทาเลเซอร์ละจ้ะคืนยรเนียนลดมากไม่ได้ค่ารีวิวนะคะแต่ว่า ใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆคือเพื่อนบอกว่าสามารถที่จะทาหัวเข่าวข้อสอบข้อพับคือดําตรงไหนทาตรงนั้นนะแล้วมันเห็นผลคือคุณแม่ลองแล้วค่ะมันใช้ได้ผลจริงๆนะแล้วที่สําคัญเนี่ยมันสามารถระง,งับกลิ่นกายได้ด้วยคือใช้เป็นโลออนได้ด้วยนะคะเป็นแบบดีโอเดรนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดาอะ่ะแนะนําเลยควรจะลองใช้เพราะว่าตัวของคุณแม่เอกก็คือตัวดิฉันเองนะคะลองแล้วเห็นผลจริงลองเลยค่ะชื่อว่าชีนีชีนีชีนี